สวัสดีครับผมวันนี้ผมอยู่ที่ประตูน้ำนะครับ
แบบนี้ก็
อยู่ที่ร้านYAYASHOP
ไปแอปเป็นไลน์กลุ่ม
อันนี้นะ
เอาได้อยู่เนี่ยชื่อร้านเรา เอ้ยชื่อร้านเราอยู่นี่
อ๋อ
เออนี่ชื่อร้านเรา
เออ มีไลน์กลุ่มด้วยนะพี่นะ
เออนี่แหละเข้าได้เลยเนี่ยเข้า
เนี่ยใครจะเข้าไลน์กลุ่มก็เข้าได้นะครับทุกคนนี่
ใช่ เข้าได้เลยครับ
ร้านYAYASHOP
ใช่ครับ
เดี๋ยว ผมดูพาดูเสื้อผ้าโอ้ร้านนี้เสื้อผ้าสวยมากเลยนะพี่
มีหลายลายเลย
ราคาเท่าไหร่พี่
เออราคาส่งในไลน์กลุ่มเรา109ครับ
190 บาท
ใช่
โอ้สวยมากเลย กี่ตัวขึ้นไปพี่
ตามตัวได้สิ
3 ตัวได้นะ
ตัวเลย
โอ้190 บาท
ใช่ใช่
ทางร้านนี่ราคาเดียวกันหมดหรือเปล่า
มีไอ้ตัวสั้นๆนี่ก็160 บาท
อ๋ออ๋อนี่นะ
ตัว สั้นแบบเนี้ย
อ๋อนี่นะ
แต่มันคนละผ้า ถ้าเป็นผ้าพวกนี้ก็มันมี108อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ผ้ามันอยู่ที่ผ้าถูกผ้าแพงอะไรเงี้ย
อ๋อ
ถ้าผ้าเราได้มาถูกเราก็ขายราคาแบบว่าถูกหน่อย
สนใจก็เข้าไลน์กลุ่มไปสอบถามเท่าแก่อีกทีหนึ่งนะ
ใช่ใช่ ใช่
เนาะ
เข้าได้ครับ
ประมาณ โอ้โหสวยมากเลยพี่ เดี๋ยวนะ อ๋อนี่นะ สวยมากเลยครับท่านผู้ชม
อ๋อพี่ช่องอะไรนะ
ดู Thailand Market 15 พี่ลองค้นดูไอ้โปรไฟล์ของผมจะเป็นรูปไอ้
อ๋อ
ธงชาติไทย Thailand Market 15 พี่พิมพ์เข้าประตูน้ำก็ได้แล้วเลื่อนๆดูผมคลิปผมน่าจะอยู่
ได้ได้เดี๋ยวก็ไปได้ดูได้
อันดับ โอ้โหนี่ สวยนะพี่
ถ้าสั่งเยอะๆก็เราก็ตัดให้ได้อีกราคาแบบว่านี่เราราคาเราส่งกัน
ถ้าสั่งเยอะเนาะ
ใช่
เผื่อแม่ค้าต่างจังหวัดเขาจะสั่งไปขายที่ต่างจังหวัดไง
ใช่ สมมติว่า
ถ้าส่งต่าง
30 ตัว50ตัวขึ้นไปเราก็ตัดได้ 5 บาท
ลด 30 ตัว 50 ตัวลดได้อีก
5 บาท10 บาทแล้วแต่เราซื้อยอด
เนาะ ซื้อเยอะก็ลดไปธรรมดานะพี่เนาะ แม่ค้าพ่อค้าต่างจังหวัดก็ถ้าสนใจนะครับ
มี
มีเบอร์โทรร้าน
ก็แนะนำกันได้แบบว่าเราเหมือนว่าอยู่ไกลเงี้ยเราก็ส่งให้ได้คาโก้อะไรอย่างเงี้ย
เข้าไลน์กลุ่มสอบถาม พ่อค้าดูนะครับ พี่ผมเข้าไปข้างในได้ไหมพี่นี่
ได้นะ
นะ
ใส่เลยครับตามสบายไม่เป็นไรใส่รองเท้าได้นะ
ไม่มีอะไรนะ เดี๋ยวจะอยู่แถวๆนี้ละ <laughs> สวยมากเลย ท่านผู้ชมดูครับ นี่นะครับอีกทีนะครับ ไลน์กลุ่มเบอร์โทรศัพท์ไลน์กลุ่ม
ตรงตัวมันอ่ะจะไม่ค่อยตรงใช่ไหมชุดหลังอ่ะ กางเกง
เป็นพี่
ใช่ ไม่ตรงใช่ไหม
ไอเราเห็นไอเราเป็นผู้ชายเราเห็นแล้วก็เราก็ยังชอบเลยเนาะ <laughs> แล้วสาวๆเห็นจะยังไงเนาะจะสวยมากจะชอบมากเลยนะเนี่ย สวยมากเลยพี่ ถ่าย ไปเรื่อยๆ ร้านอยู่ตรง ใบหยกแกลเลอรี่นะครับ นี่ครับ หน้าใบหยกแกลเลอรี่ นี่เลย นี่แหละครับ นี่เลยครับ เข้ามานี่ก็ใช่เลยนี่ผมเดินมานี่เดี๋ยวให้ดูที นี่ มานี่เลยนะครับ นี่ ร้านอยู่ตรงนี้เลยนะครับ โทรมาสอบถามเข้าไลน์กลุ่มก็ได้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ